ตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดหลวงครับ ท่าน้ำหน้าวัดหลวง อุบลราชธานีครับ นี่หน้าวัดหลวงสังเกตมีพญานาคสองตัวครับลงมา ท่าน้ำนี่ มาดูแม่น้ำมูลกำลังขึ้นนะครับ แม่น้ำมูลกำลังขึ้นกำลังจะล้นตลิ่งแล้วครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งวารินฝั่งอุบลราชธานีนะครับ ถ้าฝั่งวารินเนี่ยท่วมแล้วครับ ฝั่งนู้น ท่วมไปแล้วนะครับ ที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำเนี่ยท่วมแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ ตลิ่งสูงกว่าฝั่ง วารินนะครับ นี่ครับ วัดหลวง ใครมาวัดหลวงก็ต้องมาเห็นพญานาค สีทองสองตนนั้นนะครับ วัดหลวงนะครับ วัดหลวงวัดหลวง สวยงามนะครับ มีราหูด้วยครับข้างบนนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูนะครับ วัดหลวง มี พระราหูด้วยนะครับ เดินบันไดขึ้นมา ท่าน้ำวัดหลวง นี่ครับ สวยงามนะครับ สวนพุทธ ยันตี สวนพุทธยันตีนะครับ วัดหลวงครับ ท่าน้ำวัดหลวง ลงไปก็แม่น้ำมูลครับ น้ำตอนนี้ ฝั่งทางนี้ก็ยังไม่ล้นตลิ่งนะครับ แต่ฝั่งวารินชำราบนะ เรียบร้อยครับ ด้านบนนี้มีพระราหูด้วยนะครับ ก็จะไม่ขึ้นไปนะครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์ นี่ครับ มีพระราหูด้วยนะครับ ใคร บูชาก็ขอเชิญนะครับ วัดหลวง อุบลราชธานี วันนี้จะมาดูน้ำครับ สวนพุทธจันตีนะครับ ที่ท่าน้ำวัดหลวง ก็จะเห็น ลงมาก็มีพญานาค สีทองนะครับ ซ้ายขวาทางลง บันได ก็มีเรือฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจอดอยู่ มีศาลาอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้น น้ำไหลแรงมากครับ ตลิ่งฝั่งนี้ สูงกว่าฝั่งวารินชำราบฝั่งนู้นก็ไม่เหลือแล้วครับ ฝั่งวารินชำราบ เรียบร้อยครับ น้ำไหลแรงพอสมควรครับนี่ น้ำไหลลงสู่ เขื่อนปากมูลครับ เดี๋ยวจะขับรถไปเรื่อยๆครับไปตามถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลฝั่ง อุบลราชธานีครับเพราะว่าทำถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลไว้นะครับ ก็น้ำคงจะไม่ท่วมฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งวารินไม่เหลือ เรียบร้อยครับ มาดูน้ำครับแม่น้ำมูล ฝั่ง สะพานเสรีประชาธิปไตยครับ ฝั่งนี้เป็นอุบลราชธานีครับตลาดใหญ่ นี่ก็สะพาน ข้ามแม่น้ำมูลมานะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็น ฝั่งอำเภอวารินชำราบครับตอนนี้คงจะท่วมเรียบร้อยครับฝั่งทางโน้น พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งโน้นครับก็ คงจะน้ำท่วมเรียบร้อยครับนอกจากใครที่ยกบ้านสูงก็คงจะรอดไป นะครับชั้นใต้ชั้นล่างอาจจะท่วมแล้วนะครับ ดูน้ำไหล ดูน้ำไหลแรงพอสมควรครับ น้ำไหลแรงมาก ด้านหลังก็เป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับฝั่งอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับฝั่งอุบลราชธานีฝั่งโน้นก็เป็น ฝั่งวารินชำราบครับ ตอนนี้ระดับน้ำ อีกประมาณสักเมตร 2 เมตรก็ถึงตลิ่งฝั่งนี้แล้วครับแต่คงไม่ถึงเพราะว่าทุกปีก็ไม่ถึงนะครับ รอรู้ว่าพรุ่งนี้พายุเข้าจะเป็นยังไงครับ พายุเข้าเวียดนามพรุ่งนี้เช้า โนรูโนรูนะครับจะเป็นยังไง พายุโนรูครับพรุ่งนี้ คอยดูว่าฝนจะตกหนักขนาดไหน วันนี้ท้องฟ้าก็ยัง แจ่มใสอยู่ครับ ยกจอกแม่น้ำมูลครับนี่เบิ้งครับแม่ยกยอแม่น้ำมูลครับนี่น้ำไหลปลาออกมาเยอะแยะเลย มาดูครับนี่ ปลาเล็กหน่อยหลายเบิ้งครับพี่น้องครับ เบิ้งเอาเด้อปลา พูน ปลาตัวเต็มนี่แล้วครับ โอ้ปลานิ่น เขาเอิ้นปลาอีหยังก็สเปเชียล
ปลากิเดิดปลากิเดิดก็ปลานิ่น
มาแล้วครับ หลังจากดูปลาพี่น้องมา ยกยอได้ปลาเยอะพอสมควรครับ ก็มีฮอมาแล้วครับมาจากไหนฮอนี่ ปลาเยอะพอสมควรครับ ใครมีความสามารถที่จะจับปลาได้ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นอาชีพเสริม หารายได้ พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ใครมี ความสามารถจับปลาได้ก็จับเอาเลยครับเนี่ย ปลาเยอะ ปลาแม่น้ำมูล นะครับ เยอะแยะเลย ว่าจะขับรถไปต่อ ถนนสายรอบเมืองไปไม่ได้ครับทางตัดขาดเรียบร้อยครับน้ำท่วม ก็ต้องตีรถกลับไปที่สะพานเสรีประชาธิปไตยครับ ตอนนี้ไปไม่ได้ครับ ต้องตีรถกลับไปที่สะพานเสรีประชาธิปไตยเหมือนเดิมครับออกทางโน้นเข้าสู่ถนนสายรอบเมืองอุบลราชธานีครับ แม่น้ำมูลฝั่งอุบลราชธานีครับฝั่งโน้นเป็นฝั่งวารินชำราบ ที่เห็นไกลๆก็เป็นวัดสุปัตครับที่ต้องย้อนกลับคืนไปที่ท่าน้ำวัดสุปัตแล้วก็ออกทาง สะพานเสรีประชาธิปไตยครับ